แต่เฮาต้องการเมียเพิ่ม
ฮะ สวยแท้ ฮะ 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 มึงสิไปไส ฮะ
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
อันนี้ก็งาม
เจ้าก็มาปรุงซอยข่อยในเปียง
อันนี้ก็สวยเว้ย
โอ้ย เพิ่น
ชุดนี่แหม ใส่แล้วคือสิงามว่ะ
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้
อุ้ย อันนี้แหม อุ้ย เอฟไว้เลยดีกว่า โอ้ เอฟไว้เลยดีกว่า เอ้ย งาม ว้าด จักบาทเนี่ย
ซาวน้ำดอก เฮ็ดหยังนี่นี่ มาเฮ็ดซอยข่อยนะ
เฮ้ย เจ้าเฮ็ดไปโลดนะ เฮ้ย วุ่นวายเว้ย เว้าดอกนี่
โอ้ พุ่นน่ะ
อุ๊ย ได้อยู่เด้เนาะ
ปุ่นซาว ปุ่นซาว
ตัดกับผิวได้แล้วเนาะ ชุดนี้เนาะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
สีชมพูอองตองอยู่
มาเฮ็ดซอยข่อยนี่ จะเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อุ้ย เจ้าก็เฮ็ดไปโลดนะ เจ้ายากแท้นี่ บ่าวอุดร
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย แซ่บจักหน่อย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย กระเป๋า
ชูรส ชูรส
มาใหม่
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ เพิ่นนี่เว้ย นี่มาซอยกันนี่ มันฟ้าวเด้อเดี๋ยวนี้
เจ้าก็เฮ็ดไปตัว เฮ้ย
ฝนก็ตก เอิ้นเฮามาเฮ็ดนี่ก็บ่เฮ็ดซอยเด้อนี่นี่ โอ้ เพิ่น
เจ้าก็ปรุงไปตัวบ่าวอุดร มันแล้วแล้วก็เอิ้นบอกข่อย
กางขนมเสยเบิ่งเมืองเฮานี่
อ๋อ
โอ้ ฮอดแต่บ่เห็นเว้ย
อุ้ย ข่อยละนายเจ้า
เจ้าก็เล่น
ปรุงให้แซ่บๆ เด้เจ้า ปรุงให้มันเร็วๆ เขาก็หิวคือกัน
โอ้ย จักเล่นหยังเว้ย
เอา เจ้าก็บอกจังซั่นบ่าวอุดร
เอ้า เอิ้นเฮามาหยัง
ก็ข่อยแนวข่อยมักเนาะ ข่อยก็มักเอฟเสื้อผ้าเอฟของข่อยเนาะเจ้ามีปัญหาหยังกับข่อยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
เรื่องแค่นี้เจ้าให้ข่อยบ่ได้เลยบ่ ฮะ แค่ข่อยมักเอฟเสื้อผ้านี่มันเป็นหยังแท้ ฮะ
ก็เอิ้นก็มาซอยกันได้แหม เบิ่งนี่
ไม่
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เจ้าซิมเบิ่งก่อน ว่ามันแซ่บบ่นี่ ซิมเบิ่ง
มันคือเป็นตาเผ็ดแท้ล่ะ
ซิมเบิ่งก่อน มันบ่เผ็ดดอกนี่ ซิมเบิ่ง
โอ้ย เสียเวลาข่อย เอฟของหมด
ซิมเบิ่ง เผ็ดไป
บ่ปานใดเด้
บ่ปานใด ใส่อีก ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
มันก็ มัน โอ้ย ข่อยละนายเจ้า
บ่เผ็ด
บ่ปานใดอะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวๆ ชิมก่อน
บ่เผ็ดบ่ ใส่อีก ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เป็นไง
เดี๋ยวชิมก่อน
บ่ปานใด มันบ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ด ใส่มา ใส่อยู่เบิดโลดเนาะ เอา บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ มา แซ่บๆ
อุ๊ย เอฟของก่อน อุ้ย เจ้ากัน
หยังของเจ้าอยู่
ข้อยเอฟเสื้อผ้าไว้ วิ่งน้องดิ
เอฟเสื้อผ้า
แนวข่อยมักเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
อุ้ย เจ้าก็จะสู้เรื่องมากนะ เออ กินแค่นี้ก็จ่ม จะเป็นหยังดอก
เอากระเจียวริมทุ่ง บ่เผ็ดปานใด เบิดพอดี โอ้ เสียดายว่ะ เผ็ด
เอากระถินมาแกล้มนะ แกะกระถินลงนะ แกะกระถินลง
เจ้าเนี่ย เอา ใส่ไป ผักกระถินนี่ พอแล้ว อีกอันก็ได้ ปากโค้งไปแล้ว เอา
โอ๊ย นั่น นั่น มาแล้ว ปิ้งมาแล้ว ปิ้งมาแล้ว งาม งาม ตัวนี้งาม งาม งาม โอ้ย อาจจะถือฮ่มให้ข่อยนำนะ ข่อยเอฟอันนี้ก่อน ข่อยเอฟอันนี้ก่อน
เจ้าฟ้าวกินนี่นะ
เอา ก็ข่อยเอฟของก่อน เจ้าเป็นหยังหรือเนี่ย เฮ้อ บ่าวอุดร
ฝนก็ตก ให้เฮาถือฮ่มให้อีก
เจ้าดีเรื่องมากเด้อ อันเนี้ยแนวข่อยมัก เรื่องแค่นี้เจ้าให้ข่อยบ่ได้บ่ ฮะ แนวข่อยมักนี่ เจ้าคือยากทั้งข่อยแท้บ่าวอุดร
เจ้ามัก
เออ โอ้ย
เจ้าก็ฟ้าวกินนี่ ฝนมันตก เจ้าค่อยมัก แนวเจ้ามักน่ะ เจ้าค่อยเฮ็ด ฟ้าวกิน
โอ้ อันนี้ก็งามเว้ย เอ้า กินก็บ่ท่า ป้าหมดแล้วแหม ยังบ่ได้กินอยู่
ก็ข้าเฮ็ดแนวเจ้าของมักเนาะ โอ้ย ไปก่อน
เอ้า มีแต่นายเด้อบ่าวอุดร โอ้ย ข่อยละนายเจ้า เจ้าไปฮอดหยังอยู่หัน เจ้าไปย่างฮอดหยังอยู่หัน บ่าวอุดร โอ้ย
ข่อยสิบอกเจ้าดีบ่บอกนี่ข่อยคิดอยู่นี่
บอกอีหยัง
ก็บอกแนวข่อยมักคือกันกับเจ้าแหล้ว แนวข่อยต้องการคือกันนั่นแหล้ว
เจ้าสิต้องการหยังเว้ามา โอ้ย พญา โอ้ย ฉันเว้ายาก โอ้ย มันอายกว่า มานี่ก่อน โอ้ย มาคุยกันก่อน
บ่ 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 บ่
มีหยังก็เว้ากันตั๊ว
เฮาขึ้นไปนี่ เจ้าต้องให้เฮาเด้
เออ ได้ทุกอย่างหั่นละ มาก่อน มาก่อน
เจ้าต้องการเย็บเสื้อผ้าบ่
แม่น ก็ของมักข่อยเนาะ โอ้ย
แต่เฮาต้องการเมียเพิ่ม แต่เฮาต้องการเมียเพิ่ม
ต้องการเมียเพิ่ม
เออ
ปัดโธ่ กูยังบ่ตายสิหาเมียใหม่เลยติ บ่าวอุดร มึงก็เว้าจังซี่ฮะ ว่ามันจะตายแท้มึงนี่
สิให้อยู่เมื่อกี้นี่
ตายแท้มึงนี่ ตายแท้ ตายแท้บ่าวอุดร ฮะ ไปสูดหางตายแท้ ฮะ ฮะ มึงสิไปไส ฮะ